สวัสดีครับ วันนี้ร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ มารีวิวเป็นชุดแต่ง FDC X นะฮะ ตัวนี้ New Fortuner MC 2020 นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูจากความหล่อกันเลย นี่นะครับ ด้านหน้านะฮะ นะครับ เส้นนี่คงคมมากเลยฮะ เป็นสีขาวมุกตัดดำนะฮะ นี่นะฮะ ครับ สวยมากนะครับ คิ้วขอบกระจังหน้านะฮะ จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะฮะ ทั้งซ้ายและขวาปกติจะมาเป็นโครเมียมนะครับ ติดตัวอักษรหน้า Fortuner เพิ่มมิติ ฝากระโปรงให้โดดเด่น ดูสวยงามมากขึ้นนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ เบ้ารองมือนะครับ ทรงสปอร์ต ทรงเดียวกับทางศูนย์นะครับ ด้านหลังนะครับ หล่อเรียบหรู นะครับ แล้วก็ติดกันรอยท้าย HB นะครับ สีดำ ปกป้องรอยแถมยังได้ความสวยงามนะครับ จบหล่อๆไปอีกคันหนึ่งนะครับ Fortuner MC 2020 นะครับ ยังไงแต่งรถสวยๆติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เพจ Facebook หนึ่งในออโต้และ www เดือนออโต้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ